เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่น้องชาวน้องเบอร์สุขสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนเอาสำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนเพื่อนในช่วงยามมื้อแลงค่ำๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนเพื่อนเฮาสิมาเอาเลขลาวมาฝากเพื่อนๆนะครับเนาะลาวพัฒนานะครับผมในมื้อนี้นะครับผมสำหรับเลขของอ่าแอดนะครับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับผม สำหรับเลขนะครับเพื่อนๆเนาะในเลขลาวพัฒนานี่นะครับเนาะ แอดนี่การเล่นอยู่นะครับเนาะแอดก็เล่นอยู่เด้เล่นมา หลายงวดแล้วนะครับเนาะ นะครับผมสี่ห้างวดแล้วนะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแอดเล่นโตยืนนะครับเนาะ แอดเล่นแบบนี้เลยเด้โตยืนก็คือเอาเลข โตยืนนี่นะครับผม สามโตนี่นะครับเนาะสามตัวคือนะครับแปด เก้า ศูนย์ สามตัวนี่นะครับเนาะ ทุกงวดนะครับเนาะห้างวดที่ผ่านมานี่นะครับผมแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะแอดจะเล่นแบบเอาเทียละสองตัวนะครับเอาเทียละสองตัวนะครับเนาะเทียละสองสองตัวนี่นะครับเอาไปวิ่งนะครับเนาะวิ่งนะครับเพื่อนๆวิ่งนะครับเนาะวิ่งเด้อนะครับเนาะ ถ้าเป็นคู่นะครับเนาะเพื่อนๆถ้าเป็นคู่นั้นนะครับผมเฮ้า มักสิบอแมนนะครับเนาะแต่ว่าถ้าวิ่งนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเฮาวิ่งนะครับให้วิ่งสลับนะครับเนาะก็คือนะครับผมให้เฮายืนไว้ที่ศูนย์นะครับ ยืนไว้ที่ศูนย์ทุกงวดนะครับ ยืนไว้ที่ศูนย์ทุกงวด นะครับผมครับให้ยืนศูนย์ไว้นะครับเนาะแล้วบานที่นี่เฮานะครับเพื่อนๆให้วิ่งสองตัวเลยให้วิ่งสองตัวนะครับนะครับเพราะว่าแอดวิ่งสองตัวนะครับเนาะ ก็คือถ้ายืนศูนย์นะครับยืนศูนย์ให้ให้ศูนย์นี่นะครับบนล่างนะครับเนาะ ศูนย์นี่บนล่างแต่ว่าเฮาสิเอาตัวเก้ากับแปดนี่มาสลับนะครับเนาะก็คือให้วิ่งนะครับผมเฮาสิเลือกเอาวิ่งล่างนะครับเนาะ วิ่งล่างนะครับผมสองตัวก็คือเก้า ศูนย์กับเก้า หรือสิเอาศูนย์กับแปดนะครับเนาะ หรือเฮาสิวิ่งบน ศูนย์กับแปดหรือสิศูนย์กับเก้านะครับเนาะ แต่ว่าให้ยืนศูนย์ไว้บนล่าง นะครับแล้วเราเอาสองตัวนี้นะครับมาเพิ่มนะครับเนาะ ก็คือเก้ากับแปดนี่ครับมาเพิ่มนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับงวดนี้ให้เพื่อนๆนะครับผมวิ่ง นะครับเนาะ วิ่ง นะครับผมล่างนะครับเนาะวิ่งล่าง นะครับวิ่งล่างนี่ไปที่นะครับผมศูนย์นะครับเนาะ ไปที่ศูนย์นะครับวิ่งล่างนะครับเนาะวิ่งล่างนะครับเนาะวิ่งล่างไปที่ศูนย์นะครับผม นะครับผม วิ่งล่างไปที่ศูนย์ นะครับแล้วบานี้วิ่งบน วิ่งบนไปที่ เก้ากับศูนย์ นี่นะครับเนาะวิ่งบน นะครับผมอันนี้คือแอดเทสแบบนี้นะครับเนาะ แอดซิเลนแบบนี้นะครับ นะครับผมเนาะให้ยืนศูนย์ไว้แต่ว่านะครับผมเฮ้าเอาแปดกับเก้ามาสลับนะครับเนาะ นะครับงวดต่อไปเฮ้าก็ยืนศูนย์แล้วก็เอาแปดมานะครับงวดต่อไปเฮ้าก็ยืนศูนย์เอาเก้ามาอยู่นี่นะครับเนาะเอาแบบนี้ทุกงวดนะครับทุกงวดเลยนะครับเนาะ ทุกงวดเลยนะครับผมคือยืนศูนย์ไว้นะครับยืนศูนย์นะครับ เลขสามตัวนี่ครับมาทุกงวดนะครับ มาทุกงวดห้างวดนะครับติดกันมานี่ มาทุกงวดมีงวดล่าสุดนี่นะครับที่นะครับบ่เอาเลขสามตัวนี่ก็คือคิดว่ามันมาดูแล้วนะครับคิดว่าน่าเจ็ดน่าจะมานะครับเนาะนะครับผมในเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมสำหรับสูตรที่เฮาเฮ็ดนะครับเนาะ เฮาใส่เลขนะครับเนาะผลการออกสลากรางวัลของเลขลาวนี่นะครับเนาะนะครับผมแอดก็บ่ได้เขียนไว้นะครับผลการสลากของเลขลาวทั้งหมดนี่นะครับหมดทุกตัวนี่นะครับ นะครับผมเอามาร่วมกันนะครับเอามาบวกรวมกันทั้งหมดเลยนะครับผมได้ตัวใดกะตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะครับเนาะนะครับแต่ว่าผลการออกสลากนั้นแอดบอได้เขียนไว้นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวงวดต่อไปแอดก็สิเขียนไว้อยู่สำหรับงวดนี้สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับให้วิ่ง นะครับวิ่งล่างในศูนย์นะครับ วิ่งบนเก้ากับศูนย์ก็คือวางศูนย์บนล่างแล้วก็ เอาเก้าไปเพิ่มในบนนะครับเนาะนะครับผมเอาเก้าไปวิ่งในบนนะครับ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะครับผมแอดกซีเอาแบบนี้นะครับเนาะวิ่งแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับสามตัวนี่ สองตัวนะครับสองตัววิ่งสองอย่างนะครับเนาะวิ่งล่างศูนย์นะครับแล้วก็วิ่งบนเก้ากับศูนย์นะครับเพื่อนๆในเลขเล่านี่นะครับเนาะนะครับ ในสูตรนั่นก็เอาเลขผลการออกสลากร่วมกันนะครับผมแล้วก็ได้ได้เท่าไหร่ก็เป็นเลขเด่นเลยนะครับเนาะเป็นเลขเด่นเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับเลขเป็นคู่นั่นนะครับเนาะ เลขลาวนั่นมักสิออกคู่เบิ้ลนะครับนะ มักจะออกคู่เบิ้ลนะครับเพื่อนๆเนาะ ในวันพุธที่ผ่านมานั่น อ่า มันออกนะครับ มันออกไปที่นะครับเนาะเฮาก็เอาเฮาเอาเฉพาะอ่า เฮาเอา หนึ่งหนึ่ง เอ่อมันออกอีกอย่างล่ะ นะครับหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับเนาะนะครับ เลขมันออกไปที่วันพุธที่ผ่านมานะครับ มันออกไปที่หนึ่งนะครับสาม นะครับแล้วก็ห้า แล้วก็ศูนย์นะครับเนาะ อันนี้คือสี่โตสี่โตไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขล่างนะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลขบนนะครับตัวนี้เป็นหลักร้อยนะครับ เลขล่างก็จะออกหนึ่งสามนะครับเนาะ เลขบนก็จะออกสามห้าศูนย์นะครับเนาะ นะครับผม ในงวดในงวดก่อนนั่นนะครับเนาะในงวดก่อนนั่นนะจำได้อยู่ งวดก่อนวันพุธนะครับอันนี้วันพุธเนาะอันนี้วันอันนี้วันพุธที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันจันทร์นะครับสำหรับวันจันทร์นี่เลขออกไปที่ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ สาม เก้า ศูนย์อันนี้วันจันทร์นะครับ อันนี้วันจันทร์นะครับเนาะ นี่ครับวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ออกไปที่ที่ตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะนี่วันจันทร์ นะครับนี่วันจันทร์นะ นะครับแอดก็วิ่งศูนย์นะครับ วิ่งศูนย์ นะครับ ในวันจันทร์ที่ผ่านมานี่วิ่งศูนย์บนล่างเลยนะครับบ่ได้เอาเก้ากับแปดไปใส่นะครับเนาะ วิ่งศูนย์ตัวเดียวบนล่างนะครับเนาะ นะครับในวันจันทร์แต่ว่านะครับในวันพุธที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ แอดชิวานะครับผมเลขตัวนี้มันมาหลายแล้วนะครับ แอดก็เลยให้เพื่อนๆไปวิ่งเจ็ดนะครับเนาะวิ่งเจ็ดนะครับเลขออกไปที่หนึ่งสามห้าศูนย์ ข้างล่างออกหนึ่งสามข้างบนออกสามห้าศูนย์นะครับเนาะ เลขศูนย์ก็ยังมาอยู่นะครับยังมาอีก นะครับผม สำหรับมื้อนี้วันศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์ให้วิ่งตัวนี้นะครับวิ่งศูนย์กับเก้านะครับวิ่งศูนย์กับเก้าวิ่งศูนย์บนล่างวิ่งศูนย์กับเก้าบน นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ ในเลขชุดนี้นะครับเนาะ นี่นะครับตัวนี้นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็สี่ให้เพื่อนๆเป็นแบบนี้สำหรับเลข ใน เล่าเมื่อนี้นะครับเนาะนะครับ สำหรับนะครับผมสำหรับเลขนะครับ เลขตัวนี้นะครับถ้าถ้าถ้าจับคู่นะครับถ้าเป็นเลขคู่นะครับเนาะ ถ้าเป็นเลขคู่ตัวนี้นะครับ ครับมันก็น่าสิเป็นนะครับเนาะ หกศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับ หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับผม นะครับ ในตัวนี้เนาะ ถ้าเป็นเลขคู่นะครับ นะครับผมเลขบนนะครับเนาะเลขบน นะครับถ้าเป็นเลขคู่นะครับเนาะถ้าเป็นเลขคู่ก็จะเป็น หกศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์ นะครับ อันนี้ถ้าเป็นเลขบนนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผม ถ้าเป็นถ้าเป็นเลขถ้าเป็นเลขบนนะครับเนาะถ้าเป็นเลขล่างนี่นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบนล่างเลยนะครับเนาะบนล่างเลย นะครับบนล่างเลยนะครับสามคู่นี่นะครับบนล่างนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ สามคู่นี้บนล่างเลยสำหรับเลขลาวนะครับเนาะนะครับผมเพราะว่าเลขนะครับมาศูนย์ทุกงวดห้างวดติดกันในศูนย์มาทุกงวดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับแอดเคยถือศูนย์บนล่างมาสองงวดนะครับ นะครับสองงวดงวดวันศุกร์ งวดใดนะก่อนโน้นนะครับเนาะแล้วก็ งวด วันพุธนะครับเนาะงวดวันพุธนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะสำหรับเลขลาวนะครับเนาะลาวพัฒนาวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับแอดกระเซียวตัวนี้นะครับเนาะเอาตัวนี้วันนี้นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆแอดที่วิ่งตัวนี้นะครับมื้อนี้ นะครับจะเอาแบบนี้เลยวันนี้นะครับเนาะ ศูนย์บนล่างแล้วก็เก้าบน นะครับ วิ่งสามตัวนี้นะครับถ้าเป็นคู่ชุดนี้ก็จะนะครับผมเอาไว้นิดหน่อยนะครับเอาไว้นิดหน่อย นะครับแต่วิ่งตัวนี้นะครับเนาะ นะวิ่งศูนย์บนล่างนะครับแล้วก็วิ่งเก้านะครับเนาะในงวดนี้นะครับ ในมื้อนี้นะครับเนาะนะครับผมสำหรับลาวพัฒนาในมื้อนี้นะครับผมเพราะว่าวิ่งศูนย์นั้น ไม่พลาดแม้แต่งวดเดียวเลยนะครับเพราะว่าศูนย์มาคู่งวดนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็สำหรับเลขตัวนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะถ้านะครับเพื่อนๆถ้าตามสูตรนะครับเราก็จะเอาเลขสี่ตัวนี้บวกกันนะครับเนาะเอาเลขสี่ตัวนี้บวกกันก็ได้นะครับสี่ตัวศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ นะครับสี่ตัวนี้นะครับเนาะศูนย์ สาม เก้า ศูนย์นะครับเนาะในตัวนี้ถ้าบวกกันแล้วนะครับเนาะถ้าบวกกันแล้วมันจะได้เลขสองนะครับ แล้วก็เดินไปอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นสามนะครับตัวนี้ก็จะได้สองกับสามนะครับ ได้ตัวเด่นไปที่สองกับสาม นะครับเนาะ ผลการบวกนะครับศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองไปอีกหนึ่งเป็นสามนะครับ ก็จะไปที่ตัวนี้นะครับ นะครับ เข้าไปที่เลขสามล่างเนี่ยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับ หนึ่งบวกสามก็จะเป็นสี่ สี่บวกห้าก็จะเป็นเก้านะครับ นะครับก็จะได้เก้านะครับตัวนี้เนาะได้เก้านะครับ ตัวนี้ก็จะได้เก้าไปอีกหนึ่งก็จะเป็นศูนย์นี่นะครับจะได้เก้ากับศูนย์นะครับ สำหรับสูตรนะครับเนาะนะครับในเลขสูตรนี่นะครับเนาะ สำหรับเลขลาวนะครับเอาสี่ตัวแต่ว่าสองตัวทั้งหน้าแอดจำไม่ได้ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ งวดที่ออกไปวันพฤหัสนี่เนาะเอ้ยวันพุธที่ผ่านมานี่ นะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียวไว้เพียงสำนีสำหรับเล่างวดนี้นะครับเนาะเฮากะสิให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้นะครับวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับผมบนล่างนะครับวิ่งศูนย์บนล่างวิ่งเก้าบนนะครับเนาะวิ่งวิ่งศูนย์กับเก้าบนล่างเอ้ยวิ่งศูนย์กับเก้าบนวิ่งศูนย์ล่างนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีนะครับผมเนาะเอาล่างเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ